มันก็เราก็รับเอาพลังที่เป็นหยินจากขยะมาใช้ สุขภาพเราก็ไม่ดีสุขภาพเราก็เสียเริ่มเบื้องต้นเลย สุขภาพเสียหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีกลิ่นไม่ดีมาแล้วอ่ะก็ทำให้ ธุรกิจเราก็เริ่มไม่ดี อันนี้คือความเป็นอัปมงคลที่พี่รอนบอก แล้วเราไปดูในหมู่บ้านถ้ามันหมู่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นทาวน์เฮาส์เป็นทาวน์โฮมแล้วมันติดกันเลยหลังหลังชนหลังเลย ไอ้หลังหนึ่งเกิดมันไม่ ได้รักษากฎระเบียบเปิดร้านขายอาหารอยู่หน้าบ้านเลยผัดกับข้าว อยู่บ้านเราได้กินไหม ก็พังฮวงจุ้ยก็พังเหมือนกัน อ่ะไม่ขายของห้ามขายของเลี้ยงหมาอย่างเดียวก็ได้อ่ะ โอ้ทาสหมาทาสแมวเลี้ยงแมวถ้าเต็มบ้านเลยขี้แมวเหม็นฮวงจุ้ยเราก็พังเหมือนกันเพราะเราแก้ไม่ได้ ไอ้สวยสุดที่พวกเราเคยเห็นนะไอ้หมาแมวนี่บางทีมันก็ยังเจรจากันพอได้แล้วมันทะเลาะกันบ้างนะ เจอบ้านนั้นอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะ บังเอิญเขาเลี้ยงเด็กที่ มีความพิการ แล้วมันร้องทั้งวัน ไม่ได้ร้องแบบร้องธรรมดานะแบบร้องแบบกรีดร้องอะนึกออกไหมเด็กเขาก็ คือพี่บอกย้ายบ้านหนีเถอะ อาจารย์ก็บอกว่า ทำอะไรไม่ได้จริง อยู่ในสภาพคือเราต้องเข้าใจนะว่าเวลาเราอยู่เราไม่ได้อยู่แค่ชั่วโมงหนึ่ง เราไปเยี่ยมเพื่อนชั่วโมง2 ชั่วโมงอันนี้มันยังไม่รู้สึกใช่ไหมแต่เราถ้าเราต้องอยู่กับมัน24 ชั่วโมงอะ นึกออกไหม อะไรที่มันเริ่มสะสมมันจะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนเราขึ้นเรือเราไม่คุ้นพอเราขึ้นเรือปุ๊บมันโคลงเคงเราก็เมาเรือ ถูกไหมไอ้ร่างกายเราเนี่ยมันประหลาดคือถ้าเราอยู่จนเราชินกับมันปุ๊บมันโคลงเคงเราก็ไม่เมา แต่พอเราเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนจากเรือมายืนบนบกปุ๊บเราจะเมา เพราะว่ามันนิ่งเราก็จะเริ่มเวียนหัวเองแล้ว อันนี้เขาเรียกเมาบกเนี่ยเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยมันจะปรับตัวตามสภาพแวดล้อมที่มันเป็น เราอยู่แบบไหนปุ๊บมันจะเปลี่ยนวิธีคิดเรามันจะเปลี่ยนสังคมเรามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป มันก็ทำให้เราเป็นคนแบบนี้ เห็นไหมอาจารย์ไม่เคยโทษเลยนะว่าดวงคนนู้นดีดวงคนนี้ไม่ดีแล้วก็ คนนู้นนิสัยเป็นยังไงไม่เกี่ยวเลย นิสัยคนเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ อาจารย์บอกแล้วว่าบ้านมีอิทธิพลกับเรามากกว่า อันนี้จึงเป็นศาสตร์เดียวที่ท่านอาจารย์เรียนแล้วก็เพื่อแก้ไข การที่ไปเปลี่ยนดวงชะตาเนี่ยมันทำไม่ได้ นะ อย่างพระเขาก็บอกแล้วว่าอันนั้นเขาเรียกว่าบุพกรรมเป็นกรรมที่มันเกิดมามันกำหนดว่าเราต้องอยู่สภาพแวดล้อมแบบนี้เราต้องเกิดมาในครอบครัวแบบนี้ เราต้องมีชีวิตแบบนี้อันนี้คือกรรมที่มันติดตัวมามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากเรียนรู้มันถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเราเองเราก็ต้องฝืนนิสัยเรา เราก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขบางอย่างในชีวิตเรามันถึงจะเปลี่ยนวิถีได้ เนี่ยพี่เราถึงบอกว่าเวลาถ้าอาจารย์ไปตรวจให้พวกเราเนี่ย อาจารย์เป็นคนที่ไปเปลี่ยนกระแสกรรมเรา ถ้าเราเข้าใจก็ดีถ้าเราไม่เข้าใจมันก็เครียดเราก็จะมีความรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าเวลาอาจารย์ทักแรง อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ตรวจอาจารย์เหมือนหมออาจารย์ไม่ได้มีหน้าที่มาเอาใจอาจารย์ มีหน้าที่เคารพในวิชาความรู้ที่ท่านอาจารย์เรียนมาถ้าอยู่ได้อาจารย์บอกอยู่ได้อยู่ไม่ได้อาจารย์บอกอยู่ไม่ได้ และโดยเฉพาะเป็นบ้านใหม่ที่คุณกำลังยังไม่ได้ใช้เข้าไปใช้ชีวิตอย่างเงี้ย แล้วเห็นว่าถ้าไปอยู่แล้วมันจะแย่เนี่ยอาจารย์ไม่มีทางที่จะผลักคุณลงไป ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะไล่ออก แต่บางบ้านเขารับไม่ได้นะมีแบบปิดบ้านนอนไม่พูดจากับใครเป็นหลายวันเลย ก็มี บางบ้านเขาคิดได้ มันเป็นการ ช่วยชีวิตทั้งครอบครัวเลยเปลี่ยน นึกออกไหมเนี่ยเหมือนบ้านล่าสุดที่เราไปภาคตะวันออกแล้วเจอจากแม่ค้าขายไก่ทอด เขาก็ยัง นับถืออาจารย์อยู่ตั้งแต่โอ้5-6 ปีแล้ว เขา ตั้งใจทำมาหากินขายไก่ทอดเก็บเงินได้กำลังจะซื้อทาวน์เฮาส์ อาจารย์ไปตรวจครั้งแรกก็ไล่เขาออกไม่ให้ซื้อให้ไปเช่าอยู่ แล้วก็ไปแก้ไขที่ร้านให้เขาก็ดีขึ้นมาแล้วตอนนี้เก็บเงินได้ละกลัวอีกว่าถ้าเชิญอาจารย์มาอาจารย์จะไล่อีกซื้อก่อนเลย แล้วก็เชิญอาจารย์ไปอาจารย์ก็ไล่ออกอยู่ดี นะ ก็บอกเขาว่าก็ถ้าคุณเชื่ออาจารย์คุณก็ไปคิดดูแล้วกันว่า ถ้าคุณต้องไปใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้มันก็จะมีอนาคตแบบเนี้ย คุณจะเอาไม่เอา เขาก็ยังดีเขายังฟังอาจารย์ว่าเขายอมกลับไปอยู่บ้านเก่า แล้วก็อธิบายว่าอันนี้มันก็เหมือนกับว่า เป็นการลงทุนแล้วกัน เหมือนกับการบังคับให้คุณต้องออมเงินผ่อนมันอีกหลังหนึ่ง แต่ว่าก็ประกาศขายไปขายได้ก็หมดภาระไป เพราะยังไม่ได้อยู่มันแก้ง่ายถ้าอยู่แล้วอ่ะยาก นะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นเส้นทางถนนที่มาบ้านเรามีผลกับชีวิตเราหมดเลยมันผ่านอะไร มันเป็นอะไรมามันไม่ใช่อยู่ดีๆมาเอะอะว่าบ้านหนูจะอยู่ทิศไหน หัวนอนไปทางไหนประตูหน้าบ้านจะเป็นยังไงจะกว้างจะยาวจะตั้งน้ำตรงไหนมันไม่ใช่เลยไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องขี้ประติ๋วมากมาหลังสุดเลย ถ้าสองข้อแรกที่บิลอนสอนไปเนี่ยเรื่องของสภาพแวดล้อมซ้ายขวาหน้าหลังไม่ผ่าน เรื่องของเส้นทางพลังไม่ผ่านไม่ต้องพูดถึงเลย เนี่ยเกิดคุณอย่างที่บอกนะคุณอยู่เป็นหลังที่สองจากไฟแดงเนี้ยแล้วก็ถนนยาวไปนู่นเลยอีกหลายกิโลเลย คุณคิดว่าอาจารย์จะให้อยู่ ไม่ให้อยู่อยู่แล้ว เพราะว่ามันดักพลังไม่ได้เลย ยกเว้นว่าบ้านคุณมีพื้นที่ใหญ่ ถ้าคุณมีพื้นที่ใหญ่คุณถอยบ้านเข้าไปลึกๆเปิดหน้าบ้านให้กว้างๆทำลานเว้าเข้าไปทำยื่นแขนมาบัง เหมือนตัวดักน้ำอ่ะนึกออกไหมยื่นออกมาอย่างนี้แล้วก็เปิดทางนี้ให้มันเว้าเข้ามาใช่ไหมพอพลังพุ่งออกมาปุ๊บให้มันเข้าไปเก็บในบ้านเลยอย่างเนี้ยมันก็มีโอกาสทำได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีพื้นที่ไง นะ ทีนี้พอเราเริ่มเห็นภาพพลังอย่างที่พี่รอนบอกแล้วเราก็ต้องมาเข้าใจมันต่อไปว่า พอโลกมันหมุนรอบตัวเองปุ๊บพลังเนี่ยมันจะมีการเหวี่ยง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเคยเล่นไหมเอาขวดน้ำมาแล้วหมุน มันจะเหมือนทอร์นาโด เอาขวดน้ำนะ แกว่งๆนี้แล้วมันก็จะเหวี่ยงมีแรงเหวี่ยงพลังก็เหมือนกันพลังที่เพราะว่าโลกมันหมุนเร็วขนาด 6,600 รอบต่อชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะให้ต่อชั่วโมงเนี่ยมันหมุนไวมาก แต่เราไม่รู้สึกแต่ว่ามันมีแรงเหวี่ยง เพราะฉะนั้นพลังที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจากดินเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วโลกมันหมุน มันไม่ใช่เพิ่งหมุนมันหมุนมาเป็นพันๆปีแล้ว ไอ้พลังเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้ เพราะมันถูกแรงเหวี่ยง พลังที่มีประโยชน์สำหรับเราคือพลังที่เป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนเงินน่ะเงิน100,000กับเงินบาทหนึ่ง อันไหนมีประโยชน์ ใช่ไหมเงินบาทหนึ่งก็เงินน่ะ ให้วันละบาทแสนวันกับให้ทีเดียว100,000เอาไหน เพราะฉะนั้นเอาทีละบาทตายพอดีเลยกูยังไม่อยู่ครบได้ครบแสนหรือไม่รู้ นะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นพลังที่มันมาย่อยๆเล็กๆอ่ะมันไม่มีประโยชน์มันจะใช้อะไรมันก็ไม่พอ จะไปซื้ออะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องรวมมาเป็นก้อนใหญ่ๆในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยพอมันหมุนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่ ถ้าบ้านเรามีลานหน้าบ้านน้อยไอ้ก้อนพลังเนี่ยมันก็เก็บได้นิดเดียว มันถูกสิ่งรอบข้าง ทำลายหมด อะไรที่มันทำลายเช่นมุมแหลม ความแหลมคมลายที่มันจัดๆที่มันเป็นสีที่มันมีคอนทราสต์ของสีมากขึ้นเช่นปูกระเบื้องสีดำสีขาวสลับกันอย่างเงี้ย หรือกระเบื้องที่มีลายนูน ผิวไม่เรียบ เหมือนเอาหินมาปู พอพลังมันเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่พี่ลองบอกแล้วมันมีแค่ตาตุ่ม นึกออกไหมจะบนภูเขามันก็มีแค่ตาตุ่มจะพื้นล่างมันก็มีแค่ตาตุ่มมันมีนิดเดียวเองแล้วมันม้วนแบบนี้มันเคลื่อนที่แบบนี้ ถ้ามันเคลื่อนที่ถนนวิ่งเร็วมันเคลื่อนที่เร็วมันก็วิ่งเร็วตามใช้ประโยชน์ไม่ได้ ยังไม่ทันจับเลยไปแล้วถ้ามันเคลื่อนที่ช้ามันค่อยๆมาเพราะฉะนั้นถนนเนี่ยในบ้านภูเขาเนี่ยเราไปดูได้เลยไม่มีเส้นไหนเป็นเส้นตรง เพราะว่าการที่ถนนมันโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยเวลาพลังมันเคลื่อนที่มันจะช้า แต่ถ้ามันถูกบังคับให้วิ่งเป็นเส้นตรงมันจะวิ่งไว แล้วยิ่งตรงยิ่งเล็กยิ่งไวมากขึ้นอีกเหมือนระบีบปลายสายยาง นะนั้นถนนในหมู่บ้านเนี่ยสมมุติถ้าเป็นหมู่บ้าน ป้อมอยู่นี่ ถนนกลางหมู่บ้านตรงยาวเลยนะนู่นไปสุดนู่นเลยสวยละ เลือกว่าอยู่บ้านหลังไหน คือมันสตาร์ทปุ๊บมันวิ่งไปไม่หยุดวิ่ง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 แล้วมันไม่เบรกหน้าบ้านเราด้วย จนกว่ามันจะไปตันสุดนะ แล้วเหมือนน้ำอ่ะสมมติถ้าเราเติมน้ำมันจะวิ่งไปก่อนแล้วมันกระทะแล้วก็ค่อยๆถอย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  เนี่ยพลังมันก็เคลื่อนที่แบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะดักมันก็ต้องเข้าใจ nature ของมันก่อนแล้วลักษณะมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันมี space มีพื้นที่ใหญ่ พอมันหมุนแบบนี้เรารู้แล้วอีกถ้ามันเจออะไรที่แหลมๆมันจะฉีก มันเหมือนมันเป็นก้อนกลมๆอ่ะเคลื่อนที่ เหมือนเมฆ พอมีมุมแหลมมาปะทะปุ๊บมันจะแยกออกไปเป็นสองก้อน เจออีกมันก็แยกอีกแยกย่อยๆจาก 100,000 กลายเป็น1 บาทแล้ว อาจารย์เรียกว่าลายพวกนี้ว่าอุปสรรค เพราะฉะนั้นพื้นหน้าบ้านอาจารย์ถึงไม่ให้มีลายอะไรเลย ให้เรียบๆมีลายแตกมีลายหินมีลายอะไรเงี้ยไม่ดีทั้งนั้นเลยเพราะมันขัดขวางการเคลื่อนที่ของพลัง บ้านเรายกสูงเปล่า ถ้าถนนอยู่นี่บ้านเราสูง มันขึ้นได้ไหม โดยธรรมชาติแล้วมันต้องไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าบ้านเรายิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็ตามมันยิ่งขึ้นบ้านเราไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยเราเข้าใจพลังงานมันเคลื่อนที่แบบนี้ ไม่พอบ้านเราสูงถนนต่ำถนนวิ่งเร็วไหม ถ้าถนนวิ่งเร็วอีก ไปอีก เพราะฉะนั้นการปิดรั้ว ไว้ตลอดเวลา ไม่ได้การพลังไม่ให้เข้าบ้าน แต่การไม่ให้มันไหลออก เข้าใจนะ เพราะว่าพลังบ้านเราเนี่ยบ้านเรามันอยู่สูงไง แล้วถ้ามันมีแรงสูบไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยไอ้ที่มันเกิดขึ้นจากบ้านเราเนี่ยมันจะถูกหอบเอาไปด้วย ไม่สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นการบล็อกมันโดยการปิดรั้วไว้เนี่ยมันจะขังค้างอยู่ในบ้านเราได้ระดับหนึ่ง ซึ่งพี่รอนก็เคยเอาคลิปมาให้พวกเราดูแล้วถ้าย้อนกลับไปดูใน Facebook พี่รอนก็ได้หรือว่า ไปหาดูก็ได้เขาจำลองเวลาเขาทำลูกระนาดหรือว่าเขาทำเขื่อน อันนี้มันจะเห็นภาพชัด แค่ลูกระนาดเล็กๆเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณน้ำได้1 เท่าของลูกระนาด สมมติเรามีลูกระนาด10 เซน มันจะเพิ่มเบิ้ล การเก็บน้ำได้เนี่ยขึ้นเป็น20 เซน นะเพราะฉะนั้นมันมีแค่ตับตุ่มถ้ามันมีเยอะขนาดนั้นพอไหม เนี่ยมันถึงเป็นเหตุผลทำไมว่าเวลาอาจารย์ให้แก้ไขอาจารย์ให้แค่ตีสร้างลูกระนาดมา ถ้ามันเป็นถนนยาวมากๆเงี้ยอ่ะเลยบ้านเราไปนิดนึงถ้าเราทำได้เราก็ทำลูกระนาด นั้นรถมามันก็ต้องชะลอ พอมันชะลอปุ๊บพลังมันก็ค้างหน้าบ้านเรา อันนี้คือการแก้ไขไฟแดงยูเทิร์นทางม้าลาย ทางขึ้นลงสะพานลอยมีผลกับพลังทั้งนั้นเลย ซอยต่างๆที่ตัดแยกระหว่างถนน อย่างร้านอะไรใช่ไหมที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างที่เมืองทองไอ้ที่ตลาดไทย มันเป็นช่องบังคับของตึกแถวอะ มันตัดพลังพอดีมันบังคับบล็อกให้พลังมันค้างอยู่หน้าร้านเขา อันนี้ขายอะไรเมอร์ไซค์ก็ต้องมีบัตรคิวเหมือนกัน <coughs> เนี่ยอันนี้คือลักษณะตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจมันว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้ทีนี้ พอมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมมันเคลื่อนที่ตามแรงเหวี่ยง มันเลี้ยวทันทีไม่ได้ นึกออกไหมเหมือนเราหมุนลูกข่างอะลูกข่างมันหมุนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวไม่ได้มันมีแรงเหวี่ยง เพราะฉะนั้นเวลามันจะเลี้ยวได้มันต้องตีวงกว้างมาก เพื่อที่จะค่อยๆหมุนตัวกลับมา เพราะฉะนั้นพลังงานก็เหมือนกันพลังงานในโลกนี้มันไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยทันทีไม่ได้ จะบังคับให้มันเข้าไปแล้วเลี้ยวเลยอย่างนี้มันทำไม่ได้มันต้องตีวง เพราะฉะนั้นถึงต้องการที่มีสเปซเยอะ ในบ้านอาจารย์เขาไม่ชอบให้กั้นเยอะๆเพราะว่ายิ่งกั้นเยอะเท่าไหร่มันยิ่งมีการบังคับเลี้ยวของพลังมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะบังคับยาก นะต่อไปพอพลังมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมแล้วมันวิ่งไปอย่างนี้มันจะวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยที่มันเป็นบ้านตื้นพอเราเปิดบ้านเข้าไปปุ๊บเจอหลังบ้านเลยพลังงานมันไม่ได้เคลื่อนไปซ้ายไปขวามันวิ่งตรง เข้าหน้าบ้านปุ๊บถ้าเจอหลังบ้านปุ๊บออกเลย นึกออกไหมเพราะพลังงานมันวิ่งเป็นเส้นเดียวเงี้ยมันไม่ได้วิ่งมาถึงปุ๊บไม่ให้ไปซ้ายไปขวามันไม่ไปมันไปตามโฟลว์ของมันแต่ถ้าเราบังคับให้พลังงานมันวิ่งเข้าบ้านแล้วมัน บังคับให้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างนี้ มันก็จะหน่วงให้พลังงานเนี่ยค้างอยู่ในบ้านเราได้นานขึ้น อันนี้คือการโฟลว์ของการบังคับพลัง เดี๋ยวเรามีวิธีบังคับมันให้เราเข้าใจนิสัยมันก่อน เนี่ยแล้วบ้านที่พี่ลองพูดถึงบ้านไก่ทอดเนี่ยบ้านมันเป็นตัว H ประตูหน้าบ้านอยู่ตรงกลาง แขน H เป็นห้องนอน1 2 3 4นี่ออกไหม เหมือนถ้าตัว U นี่มันเว้าข้างหน้าใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้มันเป็นตัว S มันเว้าทั้งหน้าและหลัง เพราะฉะนั้นแกนกลางของบ้านน่ะมันมีแค่ห้องเดียว พอเปิดประตูหน้ามาปุ๊บมันทะลุไปหลังบ้านเลยไอ้ห้องนอน ที่เป็นแขนตัว S ไม่มีประโยชน์เลย มันรับพลังไม่ได้ พลังงานก็วิ่งออก อันนี้ถ้าเราเข้าใจรูปแบบการเคลื่อนที่ของมัน ทีนี้นอกจากมันเลี้ยวไม่ได้เสร็จปุ๊บหนักที่สุดคือมันยูเทิร์นไม่ได้ เพราะว่ามันมีแรงผลักไปข้างหน้าอย่างเดียว ตัวมันเหวี่ยง มันก็มีแรงบังคับให้เคลื่อนที่ มันไม่สามารถถอยหลังกลับมาได้พลังงานมันถอยหลังไม่เป็นนะมันไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วจะให้มันยูเทิร์น สมมุติถ้าในบ้านเรามันมีห้องที่เราเปิดเข้าบ้าน เปิดเข้าห้องนั้นโดยที่หันไปทางหน้าบ้านอ่ะเป็นอัปมงคลทั้งหมด เพราะว่าพลังมันเข้าจากประตูหน้าบ้านเรามันเข้าไปทางนี้ใช่ไหม แต่ถ้ามันเรามีห้องอะไรก็ตามที่มันต้องเปิด แล้วหันหน้าไปหน้าบ้าน แสดงว่าพลังมันต้องวิ่งสวนทางกัน มันยูเทิร์นกลับเข้าไม่ได้ อย่างนี้อาจารย์เรียกว่าขอทาน แล้วมันเป็นขอทานซ้อนขอทาน คือพอ เข้ามาปุ๊บยูเทิร์นนี้เป็นห้องนอน ใช่ไหมพอเปิดเข้าไปห้องนอนหัวเตียงมันดันมาทางนี้อีกมันต้องอ้อมหัวเตียงเข้ามายูเทิร์นอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเข้า เตียงโหอาจารย์นี่บอกว่ายิ่งกว่าขอทานอีกนะเป็นขอทานในหมู่ขอทานอีกทีนึง บอกว่าอย่าอยู่เลย มันแก้ไม่ได้ มันเป็นไฟบังคับอันนี้คือถ้าเราเข้าใจเรื่องของการโฟลว์พลังเราก็ไม่เลือกบ้านแบบนี้ เห็นบ้านเนี่ยมันก็เลยเป็นกฎฮวงจุ้ยว่าบ้านยิ่งลึกยิ่งดีอยู่บ้านลึก เป็นเจ้าสัวอยู่บ้านตื้นเป็นกรรมกร นั่นหมายถึงว่าพลังเวลามันเข้าบ้านเรามันสามารถจะออกดอกออกผลได้ แล้วค่อยออกจากบ้านเราไปมีเวลาให้มันหน่วงอยู่ในบ้านเรา ให้เกิดประโยชน์แต่ถ้าบ้านตื้นเนี่ยมาปุ๊บไปเลยมีค่าใช้จ่ายมารอแล้ว หมู่บ้านรุ่นใหม่ที่อาจารย์เรียกว่าสามทะลุเปิดประตูหน้าบ้านทำไมปุ๊บทะลุเป็นประตูหลังบ้านมองไปเห็นประตูหลังบ้านของเพื่อนอีกหลังหนึ่ง มองไปเห็นหน้าบ้านของเพื่อนอีกหลังหนึ่ง นึกออกไหมโอ้โหนี่ยิ่งกว่าสามทะลุอีกเปิดหน้าบ้านเราเห็นทะลุไปหน้าบ้านเพื่อนเลยถ้าไม่ใส่ม่านนะ อย่างเนี้ยพลังวิ่งทีเดียวไปนู่นเลย มันกักพลังไม่ได้ แล้วพอเราทำบ้านสูงแล้วสูงเฉพาะตัวบ้านแต่หลังบ้านมันไม่สูงตามเนี่ย พอมันขึ้นไปถึงบนบ้านปุ๊บมันก็จะไหลลงเพราะหลังบ้านมันต่ำมันมีแรงผลัก ถ้าเรา ป๋าว่าพวกเราค่อยๆไปทบทวนไปพวกเราจะเข้าใจสิ่งที่ป๋าบอก มันมีแรงผลักของมันอยู่แล้วพอมันขึ้นไปปุ๊บมันจะถูกแรงผลักให้วิ่งไปหลังบ้านนึกออกไหมโดยธรรมชาติมันมีแรงผลักไปอยู่แล้วเพราะยิ่งหลังบ้านต่ำปุ๊บมันจะยิ่งเป็นตัวดึงให้พลังวิ่งไปไวขึ้น เนี่ยฮวงจุ้ยมันไม่ได้เรื่องของอีมึงเอาน้ำไปตั้งตรงไหนเลยมันไม่ได้เกี่ยวเลยไอ้นั่นมันเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหยาบๆที่เอาไว้แก้ไขถ้ารู้จุดถ้าไม่รู้จุดไม่ต้องมีไม่มีประโยชน์ <coughs> ไม่ต้องไปตั้งไอ้ตุ๊กตาอะไรอีกเหมือนกันถ้าตั้งแล้วรวยร้านขายเคสเดวราชโคตรรวยแล้วเพราะมันมีเยอะมีทุกอย่างเลย มันไม่ได้เกี่ยวมันแค่เราต้องเข้าใจมันก่อน อย่างจบยัง พลังชอบอะไรอีกพลังชอบแสงสว่าง เมื่อมีแสงปุ๊บพลังมันก็จะคืนตัวของมันให้กลายเป็นหยาง นึกออกไหม มันจะฟูขึ้นมันจะเบา มันจะเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นแต่ถ้ามันเจอที่เย็นที่มืดที่ชื้นมันจะหดตัวที่โดยเฉพาะที่ชื้นมันจะหนืดมากมันจะเกาะไม่ให้พลังเคลื่อนที่ พลังจะเคลื่อนที่ได้ช้า ทีนี้พลังเคลื่อนที่ช้าเหมือนน้ำมันเราไม่พอมาบ้างไม่มาบ้างมาแบบมาหยุดหยุดเงี้ย เราจะทำอะไรมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จอาจารย์เรียกว่าอุปสรรคในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตให้มันโฟลว์ไม่มีปัญหาเนี่ยเราต้องบังคับพลังให้มันได้โฟลว์มาก ไปถึงในตำแหน่งที่เราต้องการให้มันไปถึง นะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเอาให้มองภาพมันให้ออกก่อน เพราะฉะนั้นมันชอบแสงสว่างมันชอบสีเขียวของต้นไม้เวลาที่มันเป็นลานโล่งๆเป็นสีเขียวสีเขียวต้นไม้ดอกไม้เนี่ยเป็นมงคลเพราะว่าพลังมันจะไปเกาะอยู่มันจะไปรวมกัน แต่มันจะไม่ดีตรงที่ว่าถ้ามันเขียวมากเกินไปมันจะไม่เข้าบ้านมันเหมือนเด็กอ่ะ คุณให้มันมัวแต่เล่นมันก็เล่นกูไม่เข้าบ้าน <laughs> กูก็เล่นอยู่ในสนามหญ้านั่นแหละ บ้านที่มีลานหมิงถางเป็นสนามหญ้าทั้งหมดถึงไม่ดี มีพลังแต่ใช้ไม่ได้ นึกออกไหมมีลูกศิษย์อาจารย์นะตอนที่เราเรียนกันใหม่ๆเนี่ย เอาม้วนเดียวเลยขี้เกียจไปเยอะ <laughs> นี่กรรมการมาบอกแล้วหมดเวลาหมดเวลา นะ มีลานสีเขียวเคยมีลูกศิษย์อาจารย์รุ่นเก่าๆนะที่เริ่มเรียนใหม่ๆอาจารย์บอกให้มีหมิงถางเยอะๆนะ สร้างบ้านปุ๊บจากเมืองกาญ สร้างบ้านใหญ่เลยนะสร้างบ้านปุ๊บออกจากบ้านมาเป็นสนามหญ้าหมดเลย อันนี้ก็โหต้องไปแก้ไขอีกสนามหญ้าดีเป็นตัวดึงดูดให้พลังมารวมกันแต่ว่าพลังมันเคลื่อนที่จากสนามหญ้าเข้าบ้านช้าเพราะมันจะต้องมีส่วนที่เป็นที่ราบบ้าง อย่างน้อย เท่ากับความสูงของบ้านล้มลงมา บ้านสูง5เมตร ลานก็ควรจะมี5เมตร และอาจารย์ย้ำเลยนะในยุค9บ้านไหนที่มีหมิงถางน้อยยิ่งลำบาก นะอ่ะอันนี้พอเห็นภาพเลยใช่ไหมว่าพลังมันเคลื่อนที่ยังไงมันชอบอะไรไม่ชอบอะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าเราจะแก้ไขมันยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชัยภูมิที่ดีที่พีระมิดกันไป ไปพีระมิดเลยค่ะ
ชมพีระมิดกันต่อนะคะ
ยัง
episode ต่อไป
ฉันไม่เข้าใจ